สวัสดีค่ะ ดรยาพาทำ เย็นนี้นะคะมีขั้นตอนเคล็ดลับที่สำคัญนะคะ หลังจากที่เรายก เมล็ดทานตะวันหกถาดนี้ขึ้น ชั้นวางได้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง คือตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะนะคะ เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปไม่ได้เลย เพราะว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากๆค่ะ ในการช่วยถอดหมวกใบให้เขาค่ะเพราะอากาศเย็นๆอย่างนี้เขาจะหนาวมากเลย ไม่สามารถสลัดหมวกใบออกได้ เราจำเป็นต้องช่วยเขาค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญที่หนึ่งเลยนะคะ เราต้องช่วยแล้วล่ะค่ะ หลังจากก่อนที่เราจะทำการช่วยถอดหมวกใบนะคะ เราต้องทำการรดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ เพื่อจะได้ร่วนรื่นลื่นๆนะคะ หยิบออกได้ง่ายค่ะ เรามารดน้ำกันก่อนเลยค่ะ เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ รดพอประมาณนะคะ ไม่ต้อง ชุ่มมากนะคะ รดน้ำก่อน นี่รดหมดเลยค่ะ ดรยานับผิดนะคะ วันนี้เจ็ดถาดค่ะ เพราะเสาร์อาทิตย์ดรยาว่างจะต้อง ใช้เวลาว่างในเสาร์อาทิตย์นะคะ ดังนั้น วันไหนที่เป็นวันหยุดก็จะเพาะเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ นำไปเสิร์ฟกับผู้ที่รักสุขภาพที่ตลาดค่ะ นอกจากนั้นตัวเองก็รับประทานเองนะคะ เริ่มเลยค่ะนะคะ เป็นขั้นตอนสำ ใช้มือนะคะขยุ่มขึ้นมาเลยค่ะนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เรารดน้ำแล้วนะคะมันก็จะลื่นดีนะคะขยุ่ม อันนี้ เอาเฉพาะส่วนที่ เราสามารถหยิบออกได้นะคะเพราะบางต้นเขาก็ยังจะหวง หมวกใบเขาอยู่นะคะอันนี้ถอดมาเลยค่ะแล้วก็ทิ้งขยะเลยค่ะ เตรียมขยะไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะขยุ่ม ช่วยเบื้องต้นก่อนนะคะใน สิบสอง ชั่วโมงแรกนี้ค่ะเพราะลำต้นวันนี้เขา ได้รับแสงแล้วเขาเริ่มจะเงยหน้าขึ้นมาแล้วนะคะจากที่เขางอหน้าลงดินอยู่ในตอนเมื่อเช้า นะคะถ้าต้นไหนที่รากมันลอยหลังจากที่เมื่อเช้าเราหยิบออกไม่หมดนะคะมันก็จะติดมือเรามาช่วงที่เราใช้มือ ช่วยจับหมวกใบเขาออกนี่เองค่ะ นะคะติดขึ้นมาก็ไม่เป็นไรค่ะทิ้งเลย นะคะอันนี้ทิ้งเลยนะคะ อ่าเสร็จหนึ่งถาดค่ะ วันนี้ยังจะยังไม่ยังไม่เกลี้ยงนะคะวันนี้เราเอาแค่บางส่วนที่ได้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเรามาดูอีกทีนึงค่ะดร.ยาก็จะมีขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนที่สองอ่าบอกเล่านะคะเพื่อนผู้รักสุขภาพรักต้นอ่อนทานตะวันทุกท่านนะคะวันนี้เอาแค่พยุงช่วยนี่นะคะเต็มเลยนะคะทิ้งขยะเลยค่ะ นี่ต้นไหนที่รากลอยอยู่ดึงขึ้นเลยค่ะทิ้งเลยค่ะ นะคะเราช่วย เป็นการเร่งการเจริญเติบโตให้เขาลำต้นตรงได้อีกวิธีหนึ่งเลยนะคะเป็นเคล็ดลับดีๆที่วันนี้ดร.ยานำมาฝากค่ะ นะคะวันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะเพราะว่าเย็นแล้ว วันนี้เป็นวันที่สามสิบธันวาคมนะคะ ก็วันนี้ ดร.ยาหยุดนะคะว่างนะคะมีเวลาดูแลได้เจ็ดถาดเลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วค่ะถาดที่สองนะคะ ทิ้งเลยค่ะต่อไปถาดที่สามค่ะ ขยุ่มเลยนะคะอย่างรวดเร็วเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ต้นไหนที่ช้ำเราก็ถ้าเจอต้นที่ช้ำเราก็หยิบช่วยหยิบออกเลยนะคะ อ่า มันจะทำให้ต้นอื่นเสียหายไปด้วยค่ะ หยิบออกเลยค่ะ เราก็สังเกตความผิดปกติของบางต้นที่อาจจะช้ำนะคะ เพราะอาจจะถูกโดนทับ นี่นะคะ หยิบออกเลยค่ะ ทิ้งขยะเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เช้ายันทุ่มหนึ่งนี่ ค่ะเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วบางเขายังไม่สามารถสลัดหมวกใบได้ออกเลยนะคะ ได้เลย เพราะวันนี้รู้สึกอากาศจะเย็นนะคะ ที่ โรงเรือนของดรยานะคะ เราหยิบออกเลยค่ะ อ่า เราก็สังเกตอันไหนมีความผิดปกติเราก็หยิบออกได้เลยนะคะ เป็นการช่วยตกแต่ง เสร็จแล้วค่ะ ถาดที่สามค่ะ ทิ้งขยะค่ะ ต่อไปถาดที่สี่ค่ะ ขยุ่มเลยค่ะ นี่นะคะ สนุกมากเลยค่ะ ในการช่วยถอดหมวกใบให้กับต้นอ่อนของเรานะคะสำหรับผู้ที่รักต้นอ่อนทานตะวันทุกท่านนะคะ ดูแลใส่ใจอย่างกับลูกเลยนะคะเนี่ยนะคะ ช่วยทุกขั้นตอนค่ะนะคะ เป็นการเร่งโตและก็เร่งการเจริญเติบโตอันอวบขาวของเขาด้วยนะคะ ขยุ่มเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ทิ้งขยะที่เตรียมไว้นะคะ สนุกมากเลยนะคะ เป็นการช่วยพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดได้อย่างดีเลยเช่นกันค่ะ นอกจากเราได้ผักสุขภาพที่อิ่มอร่อยแล้วในทุกเมนูที่เราชอบสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะสี่ถาดนะคะ ถาดต่อไปเลยค่ะ อย่าช้านะคะ นะคะ นี่ขยุ่มขยุ่มขยุ่มเลยค่ะ พร้อมกันนั้นอย่าขยุ่มเฉยๆนะคะ สังเกตใบต้นไหนที่มันผิดปกติแล้วก็หยิบออกด้วย นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะห้าถาด ใช้เวลาไม่เยอะค่ะนะคะเพราะเมื่อกี้เรารดน้ำแล้วนะคะเขาก็จะสามารถสลัดหมวกใบได้ง่ายเมื่อเราช่วย จับหยิบออกนะคะต่อไปถาดที่หกค่ะ นะคะลุยเลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ดรยาชอบที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามันเร็วแล้วก็สนุกนะคะ นี่นะคะเราไม่ต้องกลัวใบจะช้ำค่ะนะคะ ขยุ่มเลยค่ะ แต่ ก็ ต้องระวังเขาด้วยนะคะเพราะบางที ขยุ่มแรงเกินไปเดี๋ยวจะทำให้ บางต้นที่ เขายังไม่เงยหน้าขึ้นมาเขาก็คอหักได้เช่นกันนะคะอ่านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะหกถาดแล้วค่ะ อ่ะทิ้งถังขยะก่อนนะคะ ถาดที่เจ็ดค่ะ หยิบเลยนะคะ นี่ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวเลยนะคะสำหรับผู้ที่รักต้นอ่อนทานตะวันทุกท่านค่ะ นะคะการที่เราได้ดูแลใส่ใจสุขภาพ นะคะการบริบาลต้นอ่อนต้นเล็กตั้งแต่ วันแรกเลยนี่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญ นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะสำหรับการถอดหมวกใบให้กับต้นอ่อนทานตะวันในวันแรกหลังจากที่เราวางบนชั้นแล้วประมาณสิบสองชั่วโมงคือตั้งแต่เมื่อเช้าถึงตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็สามารถรดน้ำในช่วงเย็นเสร็จแล้วเราก็ช่วยถอดหมวกใบไปได้เลยค่ะ เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ดร.อย่าลืมค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะถอดหมวกใบแล้วต้องรดน้ำด้วยค่ะ เห็นไหมคะดร.ยามัวแต่เล่นค่ะดร.ยาลืมไปเลยนะคะ หลังจากที่เราช่วยถอดหมวกใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ล้าง เศษดินเศษผงขุยมะพร้าวนะคะออกให้ด้วยค่ะ เอามือปัดเศษดินออกด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะคะการดูแลต้นอ่อนทานตะวันใน หลังจากวางชั้นขึ้นมาแล้วประมาณสิบสองชั่วโมงค่ะเป็นการถอดหมวกใบ นะคะแล้วก็ การที่เราช่วย ถอดหมวกใบให้เขาเขาพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอีกทีค่ะว่าเขาจะยืดตัวตรงขึ้นมาได้ขนาดไหนแล้วนะคะสำหรับวันต่อไปนะคะดรยาจะพาตกแต่งรากและถอดหมวกใบที่เหลืออีกนะคะเพื่อที่เขาจะได้เหยียดตัวขึ้นมาตรงนะคะง่ายนิดเดียวค่ะนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะกดติดตามไว้เพื่อชมตอนต่อไปในการบริวารต้นอ่อนทานตะวันในวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าต่อไปค่ะบ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ยิ่งดีค่ะกดติดตามดรยาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ